อรุณสวัสดิ์ค่ะ เช้านี้ที่สวนเกษตรตั๊กแตนย่านยาวออก เช้านี้ตั๊กแตนไม่ได้ไป ขายของที่ตลาดนัดสุขภาพนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไป ขายของที่งานทอดกฐินที่สำนักสงฆ์ ย่านยาวค่ะ แต่เช้านี้เมื่อวานค่ะ สั่งเนี่ย มีดเคียวหรือบางคนเขาก็เรียกว่ามีดอะไรตองเนี่ยค่ะ มาใหม่ ก็เช้านี้ก็วันดีนะคะ วันนี้วันทอดกฐินสำนักสงฆ์ย่านยาวตั๊กแตนก็เลย เอามาฉลองเปิดมีดใหม่สักหน่อยนึง ฟันดีมาก คิดดูนะคะตั๊กแตนสั่งมาเนี่ยในราคา 65 บาท คิดดูแล้วนะ ถ้าสมมุติว่าเราใช้ เครื่องตัดหญ้า มันต้องเสียค่าน้ำมันอ่ะ แต่เนี่ยก็คือใช้น้ำมันของตัวเองในร่างกายเราอะค่ะ มาผลิตเป็น พลังงานเพื่อตัดหญ้าค่ะ ก็โอเคอยู่นะคะ นี่ ตัด วันนี้ก็จะตัดรอบแปลงอัญชันนะคะ เพราะเวลาเก็บอัญชันเช้าๆเนี่ย อาจจะเจอน้องตัวงออะไรอย่างเงี้ยได้ เพราะฉะนั้น ให้มันชัวร์ๆนี่ดูนะคะ ตัดเรียบไปเลยค่ะ เป็น คิดสองแง่นะคะ ถ้าคิดในแง่บวกเนี่ย โอ้โห จีนเก่งมากเลยพี่น้องเรา ผลิต มีดที่แบบประสิทธิภาพดีมาก ในราคาที่แบบโอ้โห ไม่ถึงร้อย นี่ถ้าเป็นแบบสมัยก่อนซื้อมีดของ Make in Thailand นะคะ ก็รับประกันได้ว่าอย่างน้อยๆเนี่ย 99 ก็หายากแล้วนะคะ อย่างน้อยๆก็ 199 อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือมองในแง่ดีเนาะ แต่ถ้าเกิดในมองในแง่กลับกันเนี่ย มองในแง่ร้ายเนี่ย โอ้โห จีนผลิตต้นทุนต่ำขนาดนี้ แล้วสินค้าไทยอ่ะ มันจะเป็นยังไง มันอาจจะ โดน ล้มหายตายจากไปก็ได้นะคะ แต่ก็คิดอีกแง่หนึ่ง ถ้าสมมุติว่าธุรกิจนี้ไม่ work เขาก็ต้องมีความคิดที่จะต้องไปทำธุรกิจใหม่ เฮ้ย มันกลายเป็นการเติบโตไปในด้าน อื่นอีกนะคะ เพราะฉะนั้น ถามว่าวันนี้ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ ถ้าเราคิดในแง่ดีนะคะ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ จะนำเราไปในจุดที่ดีที่สุดเสมอ เฮ้ย มันเรื่องจริงนะ อย่างครูบาอาจารย์สอนมาก็เยอะอะ เรื่องนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่ตั๊กแตนจะบอกก็คือว่าคิดบวกเข้าไว้ ถ้าคุณคิดบวกเนี่ยทุกอย่างก็จะดีไปเองนะจ๊ะ สู้ๆกันต่อไปค่ะ เช้านี้เดี๋ยวเจอกันที่ เช้านี้เจอกันกับตั๊กแตนที่สำนักสงฆ์ย่านยาวนะคะ ก็จะนำสินค้าอร่อยๆก็คือน้ำพริกแมงดา น้ำพริกกุ้งเสียบ กล้วยน้ำว้าอบแห้ง ไปจำหน่ายให้กับ กัลยาณมิตรทั้งหลายนะคะ แล้วเจอกันค่ะ เดี๋ยวตั๊กแตนจบไลฟ์ก่อน เพราะว่าจะรีบถากหญ้าให้ตรงนี้ค่ะ ให้มัน โล่งเตียนนะคะ เวลาเก็บอัญชันน่ะจะได้ง่ายๆเนาะอัญชันเต็มเลย อาจจะเห็นไม่ชัดนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันยังมืดอยู่ แต่ เดี๋ยวก็จะพามาดูบ่อยๆนะคะ โอเค ขอลาทุกท่านละ เดี๋ยวจะรีบไป เพราะว่าเดี๋ยวจะรีบอาบ